สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังชมช่องจินตนา Channel อยู่ในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คลิปนี้ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ เป็นแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาของสี่เซียนห้าเซียนค่ะคุณผู้ชมค่ะมีของเซียนนาดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีของปู่07ปู่โคราชค่ะคุณผู้ชมแล้วก็หมอตีปากน้ำแล้วก็เป็นคลิปร่วมค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กระเป๋าตุงนำโชคค่ะคุณผู้ชม อาจารย์กระเป๋าตุงนำโชค แล้วก็อาจารย์หมอตีค่ะ อาจารย์ตีปากน้ำค่ะที่เขามาใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชมเป็นลาวพัฒนารอบแรกค่ะคุณผู้ชม ครั้งแรกที่มีลาวพัฒนาของอาจารย์ตีเข้ามาลงในช่องค่ะ ส่วนอาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคค่ะสองงวดแล้วค่ะคุณผู้ชมหลุดสองงวดนะคะคุณผู้ชม แต่ก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าดีอยู่ค่ะคุณผู้ชมสงสัยจะตื่นเวทีเนาะค่ะที่เขามาอยู่ในช่องจินตนา Channel ก็อาจจะตื่นคือว่าล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามาใหม่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ จินตนาขอร่วมคลิปนะคะคุณผู้ชมจะได้มีเพื่อนนะคะคุณผู้ชมเนาะ <laughs> ลงคลิปให้ร่วมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมไม่ใช่อะไรหรอกจะได้ดูทีเดียวไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าแยกกันอ่ะ คุณผู้ชมจะยังบ่คุ้นเนาะค่ะเนาะก็เลยขอแจมแจมหน่อยค่ะ แจมไปด้วยกันเลยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ดูเป็นคลิปเดียวกันไปเลยค่ะ แล้วก็ลาวพัฒนานี้ค่ะ คุณผู้ชมได้มาจากการคำนวณเด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนานำมาเพื่อเป็นสื่อกลาง แค่เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แนวทางการคำนวณค่ะ ทุกอาจารย์ทุกเซียนนะคะ คุณผู้ชมลาวพัฒนา 3 คลิปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม 4 กับของพ่อเสิร์ชด้วยค่ะลาวพัฒนามี 4 คลิปค่ะ คุณผู้ชม เพราะถ้าเยอะกว่านี้ก็คุณผู้ชมจะดูแบบไม่ทั่วถึงค่ะ เพราะว่าจินตนาเป็นช่องใหม่อยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะแล้วถ้าเฮาติดตามแล้ว โอกาสที่จะเตือนเราอ่ะก็ยากอยู่ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าขนาดว่าแจ้งเตือนแล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะยังบางคลิปน่ะมันไม่ขึ้นไปเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะจินตนาก็เลยขอรวมคลิปเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมจะได้เบิ่งที่เดียวกันเลยบ่ต้องหายากเนาะค่ะ เพื่อความสะดวกค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าตอนเย็นทำงานสะดวกนะคะ แล้วก็ตอนดึกๆนะคะ ไม่มีใครมารบกวนไม่ต้องระแวงว่าจะมีคนมาเคาะประตูเรียกนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าร้านเสริมสวย ก็จะมีคนมาบางทีก็แบบเขาเห็นเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็เนาะเราก็ระแวงเขาก็ระแวงเหมือนกันค่ะต้องเกรงใจนะคะ คุณผู้ชมนี่แหละการทำงานงานบริการค่ะ คุณผู้ชมมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะเอาให้ถูกใจใครสักคนมันก็ยากค่ะ คุณผู้ชม แต่เราต้องเป็นคนใจกว้าง เราต้องเป็นคนที่เปิดกว้างค่ะ จินตนาก็เลยเป็นกลายเป็นคนสาธารณะแล้วค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ การทำงานค่ะคุณผู้ชมมีผิดมีพลาดเด้อค่ะ ที่ผ่านมาจินตนาขออภัยขอโทษค่ะคุณผู้ชมที่ผิดพลาดตัวเลขบางตัวเลขบางครั้งเนาะค่ะคุณผู้ชม มันอยู่ด้วยเยอะๆแล้วมันมึนค่ะ <laughs> จินตนามึนเพราะว่านั่งเขียนอยู่คนเดียวกับคุณผู้ชมลายมือของแต่ละอาจารย์บ่คือกันเนาะค่ะต้องลอกแล้วเพิ่นเรียงเลขมาบางครั้งตัวกันตัวเน้นจังซี่นะคะเฮ็ดให้จินตนาแบบ ใช้ อิหยังเขาเอิ้นว่าหยังความพยายามแบบสุดๆอะค่ะคุณผู้ชมที่จะทำให้ถูกต้องค่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมการทำงานมีผิด เพราะว่าคนทำงานต้องมีผิดค่ะถ้าบ่ผิดก็บ่ได้ปรับปรุงเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ คนที่ไม่ทำงานเท่านั้นที่จะไม่มีผิดค่ะ คนนั่งซื่อๆบ่ผิดได้นั่นนะคะเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ <coughs> แล้วก็อยู่กับเคมีค่ะคุณผู้ชมสุขภาพบ่ดี มาได้รับกลิ่นเคมีเฮ็ดให้มึนวินหัวค่ะคุณผู้ชม มันเวียนหัวค่ะ มันไม่ใช่แบบเวียนนะนะคะ มันมึนๆนะคะ เหมือนเราสูดดมอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเราเปิดแอร์ค่ะ คุณผู้ชมมันยิ่งแย่ค่ะ จินตนาก็เลยกลายเป็นมีข้อผิดพลาดไปนะคะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรค่ะ แนวทางค่ะ สำคัญเสมอค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ฟังจินตนาเว้ากับเมื่อยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าบ่เว้าเลยกะมันก็บ่ได้เวลาเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คุณผู้ชมคันบ่มักบ่ชอบ เลื่อนผ่านจินตนาเว้าก็ได้ค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งตัวเลขก็ได้เด้อค่ะ โอ้ยเนาะ ก็บ่อยากเว้าปานใดค่ะ คุณผู้ชมมันเมื่อย บ่รู้จะเว้าหยังพร้อมค่ะจังจะถูกใจเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เอาใจคนทุกคนมันยากค่ะ เอาค่ะ นั่งเบิ่งหน้ากันก็ได้ดอกเนาะค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ดูแนวทางเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เริ่มจากเซียนนาดีค่ะ คุณผู้ชม ค่ะเซียนนาดีงวดนี้จะพาคุณผู้ชมปังบอเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะก็ดูแนวทางไปด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของเซียนนาดีให้มาค่ะ เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ คุณผู้ชมมาจากการคำนวณค่ะ แนวทางของเซียนนาดีให้เด่น 0 และ 9 ค่ะ จับคู่ให้ 06 07 08 09 ค่ะ แล้วก็ 98 68 00 แล้วก็ 88 ค่ะ คุณผู้ชมมีทั้งหมด8คู่ค่ะ เพิ่นคัดเน้นให้แล้วนะคะ คุณผู้ชมจินตนาได้มาจากชุดเต็มของเพิ่น มีหลายอยู่ค่ะ คุณผู้ชม แต่ที่นี่เพิ่นจัดออกมาแบ่งให้มาแล้ว คือเพิ่นคัดให้มาแล้วค่ะ มีทั้งหมด 8 คู่ ไปกับบนล่างนะคะ คุณผู้ชมบนล่างด้วยค่ะ แล้วก็จินตนาบ่เขียนใส่เพราะว่ายานมันหกเนาะค่ะคุณผู้ชมจังใดก็ต้องบนต้องล่างอยู่แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะก็คือไม่ต้องเขียนมันเยอะค่ะ จะได้ดูเห็นตัวเลขชัดๆเลยนะคะ คุณผู้ชม กะเว้าเอา กะฟังเสียงจินตนาไปนำค่ะคุณผู้ชม ค่ะ สี่ตัวค่ะ สี่ชุดค่ะคุณผู้ชม มี 0688 0600 0988 0900 ค่ะคุณผู้ชม มี 9 มี 9 ค่ะ มี 6 ค่ะคุณผู้ชม ส่วนตัวที่ 4 ก็เป็น 0 นะคะคุณผู้ชม 0 จะมาไหมงวดนี้นะคะ ก็ดูไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม พิจารณาไปด้วยกันค่ะ ดูของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม ของเซียนนาดี เซียนนาดีให้มา 8 กับ 4 งวดนี้หลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม จะให้เข้าตลอดเลยเป็นไปไม่ได้ค่ะเนาะ ฉันใดก็ฉันนั้น ที่จะได้ก็เป็นไปบ่ได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางมาจากการคำนวณค่ะ จะทำเลอะเทอะอีกแล้ว เขียนซ้อนกัน เอาค่ะ ลาวพัฒนาของปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม ปู่โคราชให้มาวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ค่ะ เด่นบน 6 เด่นล่าง 7 ค่ะ พูดง่ายๆ คือ 6 กับ 7 แต่ 6 อยู่บนล่างอยู่ 7 อยู่ล่างค่ะคุณผู้ชม 6 บน 7 ล่างเนาะค่ะ เด่นบน 6 เด่นล่าง 7 จับคู่ให้ 25 26 27 35 36 37 45 46 47 ค่ะคุณผู้ชม ถ้ามี 6 ก็แสดงว่าอยู่ข้างล่างนะคะคุณผู้ชม เอ้ย อยู่ข้างบนค่ะ เป็นส่วนเป็นบนนะคะ 5 เป็น คุณผู้ชม แล้วแต่จะมักเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ของปู่โคราช เข้าอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม ของปู่โคราชค่ะ งวดก่อนก็เข้าค่ะคุณผู้ชม งวดที่แล้ว เดี๋ยวนะคะ งวดที่แล้วของปู่โคราช ของปู่โคราชไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม เพิ่นจับคู่ให้อยู่แต่เป็น 67 เนาะค่ะ แล้วก็ 69 ค่ะคุณผู้ชม บ่ฮอด 7 ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ของปู่โคราชค่ะ คุณผู้ชม มีเข้ามีหลุด แนวทางมาจากการคำนวณค่ะ จินตนาก็ขอขอบพระคุณปู่โคราชนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ อันนี้ของปู่โคราชเมื่องวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม ผลออก 7999 มันเป็นออกแปลกๆ เนาะค่ะคุณผู้ชม ก็เลยหลุดไปค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ปู่ 07 ค่ะ ปู่ 07 งวดที่แล้วเข้าเด้อค่ะคุณผู้ชม 79 ตรงๆ ค่ะ เข้าทั้งตัววินตัว เอ้ย เข้าทั้งตัวไอ้จับคู่ แล้วก็ตัวเด่นวิ่งค่ะคุณผู้ชม ตัวเด่นตัวรูดนะคะ งวดนี้วันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ลาวพัฒนาของปู่ 07 ค่ะ เด่นบน 3 ค่ะ เด่นล่าง 8 ค่ะคุณผู้ชม บน 3 ล่าง 8 นะคะคุณผู้ชมเด้อ ตัวเด่นค่ะ ใครจะเล่นบนก็ให้เล่น 3 ค่ะ ใครจะเล่นล่างก็ให้เล่น 8 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แนวทางการคำนวณมีเข้ามีหลุดค่ะ เบิ่งให้ม่วนเบิ่งให้เพลินเด้อค่ะคุณผู้ชม เอามาให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ปู่ให้มา แบ่งปันน้ำใจให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ 6 ให้จับคู่ให้ค่ะ 43 41 48 53 51 58 93 91 98 กันเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม 1177 ค่ะ เอ๊ะ 77 นี่เหมือนของใครเนาะ จินตนาคุ้นๆ ตาอยู่ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ ของวันที่ 6 ของปู่ 07 ค่ะ ปู่ 07 งวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม ทำไมถึงให้แคปหน้าจอก็เพราะว่านี่แหละค่ะ ตัวเลขเพิ่นเข้าค่ะคุณผู้ชม เด่น 7 กับ 9 ค่ะ จับคู่ให้ 79 กอดข้อกันเลย แล้วก็เข้าตรงๆ เลยค่ะคุณผู้ชม ไม่ต้องกลับค่ะ ของปู่ 07 นะคะ เข้าทุกงวดค่ะคุณผู้ชม ปู่ 07 ค่ะ ของปู่โคราชเพิ่นว่าเป็นสูตรใหม่นะคะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ของปู่ 07 เข้านะคะคุณผู้ชม แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เป็นของหมอตี๋ปากน้ำค่ะคุณผู้ชม หมอตี๋ปากน้ำเพิ่งเข้ามางวดแรกค่ะ วันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ค่ะ หมอตี๋ให้มารูด 2 รูด 7 รวยแน่นอนค่ะคุณผู้ชม รูด 2 รูด 7 รวยค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 23 24 25 28 29 ค่ะ หมึกมันเลอะค่ะคุณผู้ชม หมึกเติมเอาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่สวยค่ะ 73 74 75 78 79 ค่ะ ตัววินค่ะคุณผู้ชม ให้สังเกตตัววิน ถ้าอาจารย์ใดให้ตัววินมานะคะคุณผู้ชม คืออาจารย์ต่อยเห็นไหมคะ จะจับกันนี่คืออาจารย์ตรงเตงให้มานะคะคุณผู้ชม วินกันอยู่ในเนี่ย เข้าแน่นอนค่ะ คือช่องของเซียนอุดรเซียนกุดจับนะคะคุณผู้ชม เหมือนกันเลย ตัววินจะเข้าค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ งวดนี้เป็นงวดแรกค่ะ จะพาคุณผู้ชมปังไหมก็ดูค่ะคุณผู้ชม ให้เป็นแนวทาง แนวทางจากการคำนวณของอาจารย์หมอตี๋ปากน้ำค่ะคุณผู้ชม ที่มีความยินดีอยากเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันนะคะเนาะ ในช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะหมอตี๋ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางแบ่งปันมาให้คุณผู้ชมได้ดู งวดวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 เป็นงวดแรกค่ะ ค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชม อาจารย์กระเป๋าตุงนำโชคค่ะคุณผู้ชม กระเป๋าตุงนำโชคนี่งวดที่แล้วเพิ่นเปลี่ยนตัวเลขค่ะคุณผู้ชม เปลี่ยนตัวเลขนะคะ แล้วก็ไม่เข้านะคะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ อาจารย์ให้มางวดนี้ค่ะ เด่น 4 และ 6 ค่ะ จับคู่ให้ 46 66 47 67 48 68 6 คู่ 6 หางค่ะคุณผู้ชม ไปกลับบนล่างค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ดูของผลงานของอาจารย์งวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่มีใครเข้าเลยค่ะคุณผู้ชม มีของอาจารย์ยอด เอ้ย มีของอาจารย์ต้อยค่ะ คุณผู้ชมที่เข้าค่ะ 99 ค่ะ คุณผู้ชมนะ ตรงๆเลยค่ะ แล้วก็ 79 ของปู่ 07 ค่ะ นอกนั้นก็หลุดไม่ต้องน้อยใจนะคะ อาจารย์ทุกคน จินตนาให้กำลังใจค่ะ ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดทุกๆท่านค่ะ แล้วก็ของพี่ฝนงวดนี้ค่ะ พี่ฝนหยุดงดก่อนนะคะ งวดวันที่ 6 ค่ะ ของพี่ฝนให้เข้า ให้ 6 กับ 9 มาค่ะ คุณผู้ชมเน้นที่ 9 จับคู่ให้ไม่เข้าเฉยๆค่ะ จับไม่ถึงค่ะ คุณผู้ชม จับใส่กับ 6 จริงๆ ถ้าเป็น 97 ก็ยังได้ตัวกลับค่ะ คุณผู้ชม อันนี้งวดนี้พี่ฝนงดก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ทุกๆแนวทางในช่องจินตนา Channel ขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจไร้ทุกข์ไร้โศกทุกๆคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอให้มีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวยทุกคน คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ